สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะดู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 
เขารักลูก
ดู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  เขายืนดูลูกเขา
โอ้ ยโอ้ยเขารักลูกเขาใครบอกว่าเลี้ยงลูกไม่เป็นใครบอกมิเชลจะเลี้ยงลูกไม่เป็นวะ
มิเชลห่วงลูกเหรอนี่ถ่ายคลิปนี้นิดหน่อยทำมันเป็นห่วง ก็จะบอกว่าเมื่อคืนนี้นะคะไปเที่ยวใช่ไหมกลับมาอีดอกเมามากไปดูแบบว่าโอ๊ยจะหลับตอนประมาณตี 3ก็แบบโอ๊ยไม่ไหวแล้วง่วงมากเททุกคนเทเพื่อนเทอะไรหมดเพื่อที่จะกลับมานอนนึกออกปะพอเดินเข้าห้องมาปุ๊บ เดินไปทักมิเชลตามปกติเหมือนเวลาที่เรากลับมาเราก็จะเดินไปทักแมวเมลอะไรอย่างงี้ใช่ไหมปรากฏว่าในถังกระบะอึมันอะ
เออ
กระบะห้องน้ำมันอะมีแมวอยู่3ตัว
แล้วฉันจะเล่าก่อนคือแล้วนี่คือแบบ
แล้วดูหน้าคุณแม่ดิ
ยังไม่ได้ล้างเลยหรอกคือพอกลับมาแล้วเราก็จะมาเคลียร์งานที่ชั้นหนึ่งใช่ป่ะทีนี้ไอเราก็แบบว่ากำลังจะทำเคลียร์งานที่โต๊ะทีนี้เขาขึ้นมาที่ห้องปุ๊บก็เจอ ลูกแมวเขาตะโกนมามิเชลคลอดลูกแล้วนะแล้วกูวิ่งขึ้นบ้านเลย
แล้วแบบคือคิดไว้หลายวันแล้วว่ามันจะคลอดแต่ว่าใจอะคิดว่าจะพาไปหาหมอเนาะพาไปตรวจว่ามันแบบโอเคไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็เป็นห่วงมันในใจนะแต่ไม่คิดว่ามันจะคลอดเร็วขนาดนี้
เออแต่ก็ยังไม่ได้พาไปสักที เออเพราะไม่รู้ว่าท้องตอนไหน
ไม่รู้ว่ามันท้องตอนไหนอะไรอย่างงี้มิเชลทับลูกแล้วลูก
นี่ลูกร้องนะคะลูก อ๋อดูมัน
อะไรอย่างนี้นะคะเราก็เลยไม่รู้ว่ามันจะคลอดตอนไหนปรากฏว่าเดินขึ้นมาอีดอกคลอดแล้วเลียรกอะไรเรียบร้อยแต่ว่ามิเชลเหลือรกให้ด้วยนะคะ
เออ ทุกอย่าง เออเหลือลกให้สองอัน
2 อันอันเบลเลอร์เลยค่ะแต่ไม่แบ่งนะคะ
โอ้อันใหญ่มาก
แต่จะบอกว่าที่จะมาลงคลิปไม่ใช่อะไรมันมี3ตัวนางก็ทำได้ดีนะคะนางเก่งนะคะนางคลอดเองแล้วนางก็จัดการอะไรเองหมดเลยไม่ต้องหาหมอไม่ต้องเสียตังค์ไม่ต้องอะไรเลยนะคะ
อืม งงไอ้ โอ้ เออตอนแรกคนบอกว่าไปหาหมอจะเสียประมาณ7 8 8 9 พันเนาะเอออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ 7-8 พันอะไรเงี้ย ก็อยากจะบอกว่าอยากจะให้ทุกคนมาช่วยตั้งชื่อหน่อยเนาะเพราะว่ามันมี3 ตัว
โอ้สามตัวเดี๋ยวมีสีส้มหนึ่งสีเดียวกับกาฟิลหนึ่งตัวสีเดียวกับ
สีเดียวกับพ่อมันนี่พ่อมัน
อีพ่อมัน
อีพ่อมันทีแรกคิดว่าจะไม่เป็นงานซะละ
เออพ่อมันก็ดูแลดีแล้วก็มีสีนี้สีอะไรอ่ะ
นะคะ มีสีน้ำตาลตัวนึง
ฉันว่ามันโตมันจะสีจะอ่อนลงว่ะมันน่าจะคล้ายๆมิเชลอ่ะอืม
แล้วก็สีดำ แล้วก็สีเดียวกับพ่อมันนี่ไง
เออแต่ว่าอีต้นข้าวมันช่วยตั้งชื่อให้มิดไนท์หนึ่งตัว
ชื่อมิดไนท์1ตัวอีดอกคลอดกลางดึกแล้วคือกลับมาแล้วกูง่วงมากแล้วกูต้องมาทำคลอดกลับมาแล้วคือง่วงมากแล้วเดินขึ้นมาไอ้มิเชลคลอดลูกโอ้ยอีดอกนะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบายอย่าลืมช่วยกันตั้งชื่อมิเชลลูกมิเชลนะคะ
เฮ้ยอีตัว นี่โอ้ ดูอีกทีดูอีกทีค่ะอุ้ยแม่ยังกินนมอยู่เลย ดูดิแล้วแม่มันก็นอนนิ่งเลยอ่ะนี่แหละคือความเป็นแม่ค่ะสัญชาตญาณความเป็นแม่นะคะด้วยค่ะยังไงก็รักลูก
มิเชลขายไหมลูกอะฮะ
อุ้ยไม่ขายหรอกฉันสัญญากับมิเชลไว้แล้วว่าฉันจะไม่พรากลูกไปจากมิเชลเนาะแม่สัญญานะลูกนะ
เลี้ยงลูกดีๆนะ
เลี้ยงลูกดีๆนะแล้วก็ให้โชคให้ลาภมาเยอะๆนะ แม่สัญญากับหนูแล้วนะว่ามาจะไม่พรากลูกไปจากหนูเนาะ
ไม่พากลูกไปจากแม่เนาะ
ใช่ใช่ใช่ดูดิ
น่ารักไหมคะทุกคน
อืม เนี่ย สัญญากับมิเชลไว้แล้วว่าจะไม่พรากลูกไปจากมิเชลไม่พรากลูกจากแม่นะคะ
อุ้ยมันปิดลูกมันเลยเว้ย
อืมห่วงลูกเหรอ อืม